สวัสดีค่ะ งานเสื้อบาสสวยๆมาส่งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมารีวิวกับงานชุดบาสกันค่ะ งานชุดบาสนะคะ ก็จะมีทั้งเสื้อและก็กางเกงค่ะ ทั้งเสื้อและกางเกงจะเป็นโทนสีเดียวกันเลยนะคะ อันนี้คือความพิเศษของงานเสื้อนะคะ ที่เป็นงานสั่งผลิตพิเศษค่ะ เพราะว่างานเสื้อและกางเกงนะคะ จะเป็นสีเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นธีมเดียวกันเลยนั่นเองค่ะ ความพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ก็คือว่าลูกค้านะคะสามารถดีไซน์แล้วก็ออกแบบลายเสื้อได้ เหมือนกับทีมทีมงานนี้นะคะ ททสจุดหนึ่งอ่ะแค่นี้เลยลูกค้าต้องการชื่อด้านหน้าเต็มตัวเสื้อแค่นี้เลยค่ะ โดยที่สีพื้นของเสื้อนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะโอ้โหเด่นมาก เป็นสีเหลืองนะคะ โทนเสื้อเป็นสีเหลือง แต่จะมีความพิเศษเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดเสื้อใกล้ๆกันค่ะ ให้ดูความพิเศษของงานเสื้อใกล้ๆนะคะ เริ่มจากคอเสื้อนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำแหน่งคอเสื้อกับด้านข้างของตัวเสื้อนะคะ เพราะว่าอยากให้ลูกค้านะคะ ได้เห็นความพิเศษแบบชัดๆไปเลย นี่ค่ะ คือคอเสื้อที่เล่นแบบสามแถบนะคะ มีเหลือง มีน้ำเงิน แล้วก็มีขาวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นดีไซน์คอเสื้อทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ จะเป็นรอบตัวของคอเสื้อเลยนี่ค่ะ ด้านหลังก็จะมองเห็นเช่นกันนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเด่นมาเลยค่ะ เพราะว่าลายเสื้อเขาอะเป็นสีเหลืองล้วนนะคะ พอมีเส้นขอบนะคะ ที่ตัดเข้ามาค่ะ ก็เลยจะเด่นมากๆเลยนี่ค่ะ ส่วนเพิ่มเติมเข้ามานะคะ คือตำแหน่งแขนเสื้อนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่เลย งานเก็บแขนเสื้อนะคะ ก็จะสวยแล้วก็ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือเรามาให้ดูใกล้มากๆนะคะ ใกล้มากๆเพื่อที่จะได้เห็นดีไซน์ของงานที่ลูกค้าทำแบบมานะคะ ว่างานแบบที่ลูกค้าได้นะคะ สวยคมแล้วก็ชัดเจนแบบนี้จริงๆเลยเนี่ยค่ะ ทั้งวงแขนเสื้ออันนี้นะคะ อ่ะต่อมาค่ะ ดูกันต่อที่งานด้านหน้านะคะ งานด้านหน้าของตัวเสื้อตามที่บอกเลยว่า วันนี้ลูกค้าเลือกดีไซน์นะคะ เป็นสีเหลืองล้วนค่ะ เหลืองล้วนคือทั้งตัวสีเหลืองอย่างเดียวเลย ไม่ใส่กราฟิก ไม่ใส่ลวดลายเพิ่มเติมนะคะ แต่ความเท่ของเขาคือชื่อทีมนั่นเองนะคะ ททสนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีดีไซน์ของกางเกงนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อเป็นเป็นงานชุดนะคะ เป็นงานชุด งานเสื้อกับกางเกงจะเป็นโทนสีเดียวกัน ส่วนกางเกงนะคะ เพิ่มเติมดีไซน์ได้ค่ะ อ่ะ ให้ดูเพิ่มนะคะ เหมือนกับตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เบอร์เจ็ดสิบ ตัวนี้เบอร์เจ็ดสิบนะคะ ใส่เบอร์เหมือนกันค่ะ แล้วก็งานเบอร์นะคะ เราไม่ใช่งานสกรีน เราเป็นงานพิมพ์ลาย งานพิมพ์ลาย อ่ะ ใกล้ไป ใกล้ไปหน่อยนะคะ อืม งานพิมพ์ลายก็จะเห็นว่า เอ่อ เนื้อผ้าจะเรียบ งานพิมพ์จะเรียบเข้าไปที่เนื้อผ้าเลย เพราะว่างานจริงนะคะ จะเป็นงานพิมพ์เข้าไปที่เนื้อผ้า แล้วเราก็ใส่สีใส่ใส่ลวดลายเข้าไปนั่นเองค่ะ อันนี้คือลายกางเกงที่อยู่ด้านข้างของกางเกงนะคะ กางเกงก็จะเป็นโทนสีเดียวกับตรงแถบของคอเสื้อเลยนี่ค่ะ นี่พอกางกางเกงออกมานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือด้านข้างเขาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ลูกค้าจะได้นี่ อันนี้คืองานกางเกงนะคะ แต่ถ้าใส่งานจริงนี่ ด้านแถบเมื่อกี้ค่ะ ที่เราเห็นเขาจะอยู่ด้านข้างสันข้างของลำตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์ได้นะคะ เบอร์อย่างตัวนี้เป็นเบอร์เจ็ดสิบก็จะเข้าคู่กับงานเสื้อเบอร์เจ็ดสิบนะคะ เสื้อเบอร์เจ็ดสิบกางเกงก็เบอร์เจ็ดสิบเช่นกันค่ะ ชอบดีไซน์แบบไหนก็สามารถใส่ได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ขอบกางเกงเราก็เล่นเป็นโทนสีเดียวกับสีน้ำเงินที่อยู่ด้านสันนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ คือความพิเศษของงานเสื้อที่เป็นงานเสื้อพิมพ์ลายที่สั่งผลิตพิเศษนะคะ เพราะว่าทั้งชุดนี้ค่ะ จะมีแค่ของเราแค่ทีมเดียวที่เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละทีมค่ะเขาจะใส่ไม่เหมือนกัน บางทีมอาจจะอยากใส่โลโก้ อยากใส่ชื่อ อยากใส่เบอร์นะคะ ก็ดีไซน์จัดมาได้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เหมือนกับด้านหลังของด้านหลังของงานเสื้อนะคะ ก็จะมีชื่อเจ้าของเสื้อค่ะ คุณแนน คุณคุณกวางใช่ไหมคุณกวางค่ะ เบอร์เจ็ดสิบเอ็ดเบอร์เจ็ดสิบอย่างเงี้ยค่ะ เบอร์หกสิบก็ใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ใส่ดีไซน์ได้นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าจริงๆนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านได้ดูแลนะคะ งานเสื้อสวยๆในร้านเยอะมากเลยมาจากดีไซน์ที่ลูกค้าจากไอเดียที่ลูกค้าออกแบบมานะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมจัดส่งก่อนนะคะ เดี๋ยวลูกค้าน่าจะมารับที่ร้านมารับที่ร้านเลยค่ะ ร้านเราอยู่ที่ทวีวัฒนาซอยเก้านะคะ มาคุยมาเจอกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ